ผู้หญิงบางคนบอกว่าผู้ชายไม่ดี ผู้ชายไม่ดี อยู่กันมา 15-16 ปี ไม่มีความดีเลย ทั้งที่ผู้ชายเขาเลี้ยงคุณมา ครึ่งค่อนชีวิตของคุณ เขาทุ่มเทให้คุณทุกอย่าง แต่เขาไม่มีความดี กับคนที่คุณไปเห็นแค่ 2 เดือน 3 เดือน แล้วคุณบอกว่าเขาดี เขาวิเศษ เขาโคตรจะวิเศษสำหรับคุณเลยนะ แต่ว่าในใจลึกๆแล้ว ไม่เคยเสียดายอะไรหรอก ใครจะไปก็ไป แต่ว่าเราเสียดายอย่างเสียดายเวลาที่มันสูญเสียไป มันเสียดายความรู้สึกที่ทุ่มเทให้ทุกอย่าง และมันเสียดายอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทำร่วมกันมาแล้วมันแตกสลายไป แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อนะ เราก็มีความสุขเสมอ เราว่ามีผู้ชายหลายๆคนที่เป็นเหมือนเรา พอมันสูญเสียไปแล้ว มันก็กลายเป็นคนแบบคล้ายๆสติบ้าๆบ้องๆธรรมชาติของเรานะ